เอย yo what's up วันนี้นะครับเรามากันที่มุมไบนะครับ เรามีงาน Hip Hop Party All Night นะครับ จะมีการ Rap Battle แล้วก็มี CYP Crew นะครับ เป็นศิลปินในชัยภูมินี่เองนะครับ แล้วก็จะมีการโชว์ B-Boy จะมีดีเจคอยมา mix เพลงนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นไงกันบ้างนะครับ
มี rap battle กันนะครับ ใครอยากจะ battle คืนนี้เงินรางวัลกับแชมป์คนเดียวเท่านั้นนะครับ แชมป์ครับผมในค่ำคืนนี้รับรางวัลไปเลยคนเดียวนะฮะ
โอเคครับ
ครับผมก็เราก็จะมี B-Boy Cypher นะครับผมสำหรับใครที่อยากโชว์ฝีเท้าในร้านนะครับผมเรามีด้านหน้าร้านมีฟลอร์ให้นะฮะคืนนี้เรากำลังจะมี rap battle กันมีแรปเปอร์แข่งกันทั้งหมด 8 คนครับผมตอนนี้เราได้ผู้เข้าแข่งขันครบแล้วนะครับ แล้วเราจะลุยกันเลยไหมครับคุณเคส
ครับผม ลุยเลยก็ได้นะครับ
โอเคครับจับชื่อแรกขึ้นมาเลยครับชื่อแรก
ก็คือว่าเรา จับชื่อแรกเลยนะครับ เราได้ชื่อแรกแล้วนะครับมาอยู่ฝั่งผมเลยนะครับบีบอลครับผม
บีบอลครับผมแรปเปอร์คืนนี้คนแรกอ่าฮะ
อ่า
บีบอลเชิญหน้าเวทีครับผม โอเคโอเค big match ครับ big match เมืองชัยภูมินะฮะสายรามมาเจอกันราวแรกราวแรกขอเสียงให้เทียร์ละมูหน่อยดิ
โอ้ สวัสดีครับ ลุยลุย เลย
กูพวกมึงอยากชนะกูคงต้องมายืนสองคน ไอสัตว์มึงกลับไปแดกข้าวหลามไอสัตว์ที่มึงแดกมาเมื่อกี้ไม่ใช่ข้าวคนไอสัตว์ไม่ข้าวหมา แล้วเมื่อกี้ที่มึงด่าพี่ไอสัตว์แต่คืนนี้กูก็ไม่แบ่งกัญชาดูดหรอก ไอสัตว์เมื่อคืนแม่งดูดไป2 จี ไอเหี้ยนี่แม่งดูดไปแค่2 ที
ไอ้นี่กันแล้ว diss เกมผมก็อยาก diss นายผมอยาก diss คนผมไม่ได้อยากมา diss ควายโย่กูถามอะไรหนึ่งคำไอ้เหี้ย แม่มึงเลิกเป็นกะหรี่ยังวะโย่ไอ้เหี้ยเลยแพ้กูเป็นคนทราบไอ้สัตว์เป็นไงติดใจไอ้สัตว์เป็นคนบ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ดูดม้าดูดกัญชาดูดเคดูดอีดูดได้ดูดดีไหวสัตว์โย่หรือว่ามึงจะดูดหีไอ้สัตว์คนที่แล้วมึงก็ต้องไปดูดฝีอะโย่แล้วกูกระตุกมึงจะตายห่าไอสัตว์เอ้ยกูแรปกับควายแม่งยังสบายกว่า
โอเคโอเคบีบอลชนะไปแล้วผมแมตช์นี้โอเค
แมตช์แรกนะครับบีบอลเป็นผู้ชนะไปนะฮะ
เปิดคนต่อไปแล้วผมขอเสียงให้อินโลคีครับผม
อินโลเค
ที่จะเจอกับอินโลคี
Triple L ครับผม
โอ้โห Triple L ครับผม
ลงมาเลยครับ
กูมากับแก๊งกูนั้นลงน้ำฟ้า
เจ้าทางเดินละคนละทางอ๋อ ถ้าเราเจอกันบ้างอ๋อแจ้ฟังมึงแล้วแฟนกลับไปฟังเพลงกันหน้าอ๋อ
พูดพร้อมกันนะครับผม ผมจะพูดมุมแล้วขอให้คุณพูดว่าบายมุม มุม ผมจะพูดมุมแล้วขอให้คุณพูดว่าบาย ที่นี่ก็อยู่มุมไบกูถาม MC ตรงๆให้กูมาแรปกับใครวะเฮ้ยกูไม่รู้จักสักคนนะก็มาแบบตอนนี้เลยกูให้ L 3ตัวเอาไปแดก มึงเป็นคนหน้าแปลก มาแดกกูไม่แดกกูแดกกูสับแบบรัวแบบว่าไม่รัวพวกกูไม่กลัวกูมาแบบชัวร์ชัวร์มึงจะแดกไหมกูไม่ให้ยำกูไม่ให้เอาไม่เอากันไม่เอาใครๆทั้งนั้นพวกกูอยู่แต่พันลำ กูคงจะบ้าบอเห็นแล้วบ้ายอโคตรจะหน้าท้อแท้เห็นแล้วอยากจะเลียจักกันแหละเฮ้ยอันนั้นไม่ใช่แต่กูก็แรปไปก่อนเพราะว่ากูสดกูไม่ได้จดมา อาจจะเหมือนกันกับทุกๆอย่างนะครับแต่ว่าไอ้นี่แม่งไม่ค่อยต่าง
ให้ทริปเปิลขอเสียงหนึ่งทีครับผม
อ้าว
โอเคผู้ชนะแข่งนี้อินโลคีเว้ย
ไม่ได้ครับเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับ ครับผม
ลิวเฟสฮะโอเค
เราจับคนต่อไป
ใครจะเจอกับลิวเฟสนะครับเอ็กเฟสครับผมโอ้ย
ศึกสายเลือดนะครับเนี่ย
ศึกสายเลือดอีกคู่หนึ่งนะฮะ
วันนี้มาเจอกับลิวเฟส วันนี้มาเจอกับลิวเฟส กูคิดคำไม่ออกระวังมึงจะโดนกูถีบตอนนี้มาลงที่บีดสวัสดีพี่แล้วพี่เป็นพี่อะไรอีก มองหน้าไม่หยุดแล้วก็จะสุดสักทางแล้วเป็นพี่อะไรอ่ะ โถพี่
แล้วมึงควรจะสุดแต่กูว่ามึงแรปสะดุดแล้วมึงก็ควรจะหยุดแรปดีกว่าไอสัตว์นายห่ามึงควรกลับบ้านไปกินนมหมาม้า และมึงยังไม่โตและคำมึงยังไม่โฟไอสัตว์กูอยากบอกว่ามึงอย่ามาโชว์อายคนอื่นเขามึงรู้เปล่าฮะแต่เขาก็เอามึงไปเมาส์มึงรู้เปล่าไอ้เหี้ยนี่เป็นแรปเปอร์ได้ไงไอสัตว์มึงแรปสะดุดไอ้เหี้ยนี่เป็นได้ไง กูอยากจะถามเป็นน้องใครไอสัตว์คืนนี้ไม่ใช่น้องกูวะ เข้าใจไหม แรปเป็นตัวจะคิดแรปเป็นมึงจะคิดแล้วมึงควรจะคิดได้อีกสักนิดกูรับชัวร์กูเอาให้ชัวร์ว่าจะได้ชัวร์ถ้ามึงชนะกูมึงคงชนะเสียงเฮแต่คงไม่ใช่ฝีมือชัวร์
โอเค sound check กันเลยกันใครให้เอ็กแปรก่อนเสียงหนึ่งทีนะครับ ใครให้นิวเป็ดก่อนเสียงหนึ่งที
ใครเร็วโห
นิวเป็ดชนะไปนะครับผม
เปิดนะครับ
โอเค เราจะมีอีกคู่ก่อน
เดือดนะแบบนี้ผมว่า
แรปเปอร์พร้อมเลยไหมครับเป่าฉุบกันครับผม
บอสแปะพร้อมไหมครับ
ไวร้ายจะเป็นอย่างนี้หรอกหัวใจอยู่ข้างซ้ายมือนั่งคอ ไม่ไหวไหม ลงไปแล้วก็ตรงไหนไม่รู้เลย
แม่มึงมีอะไรที่มึงว่าใช่ เอาออกมาใส่เฮเบิงแน่กูมองไม่เห็นความฉลาดเลยประกาศให้เห็นผ่านตายฮะ อดีตเลวร้ายผ่านมาโคตัวมาไว้ตรงนี้พร้อมศรัทธาทีนี้มึงมีเท่าไหร่ก็จัดมามึงอย่าออกบ้านนะขัดตาตอนโควิดมามันจับไว้มาจัดการไอ้พวกอันธพาลเอยะ ยังไม่แมนยังมาแรงกับกูข้าไปกินมึงไม่แก่ไม่แก่ไม่แก่มึงโดนฟาดฟันกูที่กูทักกูแทงแทงโทรศัพท์มึงจะจับกูทับ กูจับธรรมดีหัวมึงแบง แบง แบงเอ๋
โอเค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  นะครับขอตามเสียงเลยนะกันใช้เอสทีก่อนเสียงหนึ่งที ใช้บอสแปะก่อนเสียงหนึ่งที บอสแปะชนะไปนะครับผม
บอสแปะ
เธอเป็นภาพของเธอตอนที่เข้าใจเธอไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นเลยพอให้ฉันสักแค่ไหนเธอไม่รักแล้วก็คงรู้สึกเฉยเฉยเวลามันเปลี่ยนไปใจของเธอก็เปลี่ยนตามมันไม่มีอะไรที่ซับซ้อน เธอแค่ขอว่าอย่าไปก็ยังตามที่ต้องการแต่เธอดันหายไปก่อนให้คนที่เคยขอให้อยู่ด้วยกันตอนนี้เธอก็ได้หายไปเหลือทิ้งไว้แค่ความทรงจำมันไม่มีวันจะหายไปไหนฉันก็รู้อยู่แล้วว่าเธอยังไม่ลืมเขา เก็บหัวใจเจ็บช้ำและต้องอยู่กับความเหงา แค่คอยเธอโชคดี กับสถานที่เธอเลือกเดิน ไม่เป็นเธอคอยอยู่ตรงนี้แล้วทรมานเหลือเกิน
แค่บางทีจะได้ใจฟัง
บอกว่ากูเพลงขยะแล้วทำไมพวกมึงฟังกันอ่ะแต่ก่อนกูเคยออกสกูมาเปลี่ยนฤดูกูเลยมาเปลี่ยนจังหวะกูจะเป็น star กูเลยต้องกลับมา restart กูเชื่อเรื่องพยายามรับภาระงานและไม่ได้คิดจะพัก กูจะพักใจ ก่อนจะรักใคร ขออยู่ข้างใคร คนรีสตาร์คิดว่าถึงจะดีคิดว่ากูไม่มีฟ้านะคนที่มันไม่จริงกูเลยต้องทิ้งไว้ข้างล่างอนาคตเป็นไงจะรู้กูคงไม่อยากล่านะไม่ได้แค่อยากฟ้า กูอยากจะร้องไห้ออกมาแต่ต้องทำตัวเข้มแข็งอยู่ดี ให้วันนี้มันเป็นวันที่ดี ฟังและกูไม่เย็นกูต้องฮอปทุกปี
พวกหวังผลประโยชน์กูไม่รักลมชีวิตมันก็เหมือนดาบที่ต้องรับคมเปิดเพลงซีควันแล้วก็รับลมบางคนตัดขาดกันไปเพราะเราเพลงไม่ตรงกันบางคนเหยียดแทรปแต่เพลงร้องไม่ลงคำบางคนเหยียดออกแล้ววันไหนกูทำคนดังแต่ว่ากูลิสต้ากูไม่ซ่าหรอกว่ามันดัง
โถ่ไอ้เหี้ย
เพื่อนกันจริงๆไม่ได้มาแค่เรื่องตังค์ไอ้สัตว์เพลงกูรู้เรื่องมึงกลับไปเลื่อนฟังคนที่จริงใจที่ไว้ใจที่ให้ใจกูให้ค่าเงียบคนที่ยังเหลืออยู่ข้างและกูยกเพลงขึ้นนี่ไงเป็นศิลปะแล้วกูปอยังกันลงอัคระกูไม่สนใจหรอกใครจะมองกูเพลงขยับปล่อยวางทุกอย่างเพื่อกันสิ่งทั้ง
แบบอยู่แล้วผมก็แรปมาตั้งนานละผมแบบ
เราจะเจอกับ B-Boy Cypher กันก่อนจะมา Rap Battle กันต่อนะครับผมโอเครออยู่ตรงนี้ครับผมมาแน่นอน
เฮ้ย
B-boy ไว้ B-boy
B-boy อยู่ไหน B-boy ลงมาข้างล่างหน่อยเว้ย
B-boy ลงมาข้างล่างหน่อยครับผม
เป็น B-boy อะ ใครรู้ตัวว่าหำน้อยมันก็อยู่ข้างบนใครรู้ตัวหำใหญ่ลงมาข้างล่าง
ลงมา
เฮ้ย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  อันนี้ตำนานบิลเจ้าของงานต้องเปิดฟอร์แล้วว่ะเจ้าของงานต้องเปิดฟอร์แล้วว่ะ
เจ้าของงาน ขอหนึ่งที
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ชาติหน่อยแล้ว เย้ เต้นไปก็ได้อย่าเตะกูไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ย ดูดิดูดิ เฮ้ย
You know what I mean, 'cause I'm yeah. Yeah. Hey. ดีบอยเต้นกับ
เอาขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
SKK King B-Boy Girl Scout yeah. ผู้หญิงนะ ผู้หญิงมัน work ไม่ได้เราผู้ชายเขา work กันดีนะ เฮ้ย เอาใจเอาใจ Yeah. Popping boy SKK King. Yeah.
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับเสียเวลาแดกแล้วไอ้เหี้ย
กูจ่ายทั้งลำ กูไม่พูดเยอะ สไตล์อับปางไอ้เหี้ย
ตอบกลับแล้วกันขอเสียงพี่บอลหนึ่งที
วางขายแม่มันทำงานในสายหมายถึงว่าสารตะกร้าขายเหี้ย เหี้ยเอ้ยโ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 ย แล้วมึงก็โดนกูด่าไอ้สัตว์ทำไมหมอจังไอ้เหี้ยคือแม่มันเป็นหมอเอาจริงๆคือหมอลำนะไอ้เหี้ย โยและนี่คือลาวินมึงอยากจะวินก็วินดูเสียงเฮหน้ามาเดี๋ยวกูก็ต่อยลิงคูเลยเหี้ย
แรปเปอร์จับมือกันครับผมโอเคไปให้ปีบอลขอเสียงหนึ่งที
พี่บอล
ปีบอลเข้าชิงครับผม
ไอ้เหี้ยกูชนะไปแล้วจะเอาราวสามทำไมวะไอ้เหี้ยกูชนะตั้งแต่ราวแรกไอ้เหี้ยกูเห็นหน้ามึงตั้งแต่อัลตราซาวด์แม่มึงอะสัตว์ ไอ้เหี้ยอินดี้มึงมีอะไรดีวะไอ้เหี้ยมึงจะกลับบ้านไปร้องเพลงทีจ้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไปอยู่กับโตโน่แล้วขอแค่คำเดียวมึงไปมึงอยากมาโชว์โง่ไอ้ควาย ไอ้นี่ไอ้ควาย เมื่อไหร่จะหลาบจำคำที่บอกไม่หยาบไอ้เหี้ยแม่งหยาบจังไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกำลาบมึงเข้าไปกราบเพื่อนกูไปกราบมันไอ้เหี้ยแล้วมึงก็เข้าไปกราบตีนไอ้สัตว์ไม่ต้องหาแสงหรอกกูรู้ว่ามึงในอยากมี หรืออยากจะอยากมีรวยไอ้เหี้ยควยกูให้ควยฝากไปหาแก๊งไอ้ควยโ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 ย ไอ้เหี้ย แล้วกูบอกว่า แรปรอบนี้เสร็จให้มึงกลับไปพักซะ ที่จริงมึงไม่ต้องแรปหรอกคนดูเขารู้ว่ากูชนะละไอ้เหี้ย
โอเค Yeah. อ่า Yeah เราสาวเขาให้กูมาแก้ตัว Yeah รอบนี้ชนะมึงแม่งคงแย่ชัวร์ Yeah เราสาวเขาให้กูเข้ามาแก้ตัวเอา Yeah แต่ไม่ตกวันนี้ฟ้าแค่มัวแต่กูไม่สนแต่กูมันล่ามึงเอา Yeah เอา Yeah Yeah เอา อยู่กับจานนานกูด่าจานไม่ลงอยู่กับจานนานกูด่าจานไม่ลง Yo เอา Yeah เอา Yeah เอา โย อย่าว่าจะมาเอาแชมป์ อย่าแต่หลุดหมดแล้วไอ้สัสไปเมาแป๊บ
โอเค แรปเปอร์จับมือกันนะครับผม เอาแล้วเรื่องอ่ะ
ครับผมครับ
ใครให้อินโลคีขอเสียงหนึ่งที ใครให้บีบอลขอเสียงหนึ่งที ใครแชมป์ครับดีเจ
ดีเจตัดสินแล้วแหละ
บีบอลนะครับบีบอลนะครับ ขอเสียงให้บีบอลหนึ่งที
บีบอลนะครับ
เดี๋ยวแล้วก็ ก่อนจากไป เพลงเนี้ย
Me the mama, I made it with the broccoli. The shout out to my people, said love to my colony. I put myself in kindness. All the me, the only motherfuckers got for the with apologies. Say with